สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กำลังจะพารูปหล่อไปหาหมอนะคะ ก็ต้องหลอกล่อกันอย่างยิ่ง เพราะว่าแกกลัวว่าเราอ่ะจะไปแจ้งหมอแล้วก็เอาแกไปส่งที่บ้านพักคนชรา ซึ่งเราไม่ได้เอาแกไปส่งหรอกค่ะ เราแค่จะพาแกไปหาหมอว่าอาการของแกคือแกเห็นภาพหลอนบ่อยอย่างเงี้ย มันจะมียาให้แกรู้สึกว่าสงบไหมอะไรไหม หรือว่าจะตรวจสมองแก หรือจะมียาแก้โรคอัลไซเมอร์หรืออะไรอย่างงี้ให้กินเฉยๆประมาณเนี้ยทุกคนไม่ได้อะไรมากมาย แต่ว่าคือในความรู้สึกของแกคือแกกลัวไงกลัวว่าเราอ่ะจะไปแจ้งหมอว่าเอาอาการไม่ดีเอาไปส่งบ้านพักคนชราเถอะอะไรเงี้ยดิฉันก็เลยต้องหลอกล่อ เธอไปอยู่บ้านพักคนชราไม่ได้หรอกแล้วฉันจะอยู่ยังไงฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ฉันกลัวผีถ้าเกิดว่าเธอไปอยู่บ้านพักคนชราฉันก็ต้องตามไปอยู่กับเธอฉะนั้น เธอไม่ต้องกลัวว่าฉันจะพาเธอไปเพราะว่าเราจะไม่ไปอยู่บ้านพักคนชราถ้าไปเราก็ไปด้วยกันแกก็เลยแบบยอมไปหาหมอด้วยกันค่ะ